แฟนคลับหลายคนเป็นห่วงหลังนักร้องหนุ่ม ตูนบอดี้สแลม หรือ อาทิวราคงมาลัย เข้ารับการผ่าตัดโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่บริเวณคอเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาโดยล่าสุดต้นสังกัดจีนี่เรคคอร์ดได้โพสต์จดหมายแจ้งข่าวอาการป่วยของนักร้องดัง ต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา1 เดือน ทางต้นสังกัดจีนี่เรคคอร์ดขอแจ้งให้ทราบว่าตูนอาทิวราคงมาลัย นักร้องนำวงบอดี้สแลมได้เข้ารับการผ่าตัดรักษาโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่บริเวณคอ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งผลการผ่าตัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยดี และต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา1 เดือนตามคำสั่งแพทย์ส่งผลทำให้ไม่สามารถทำการแสดงในช่วงเวลาดังกล่าวได้ ทางต้นสังกัดและศิลปินต้องขออภัย แฟนเพลงทุกท่าน ผู้จัดงาน และผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างสูงท่ามกลางแฟนคลับของตูนบอดี้สแลมที่เข้ามาแสดงความเป็นห่วง และเข้ามาคอมเมนต์ขอให้หายป่วยโดยเร็ว ขณะที่ก้อยรัชวิน ภรรยาโพสต์ภาพสามีกำลังเล่นกีตาร์อยู่ในชุดผู้ป่วย และอีกภาพจับมือให้กำลังใจกันพร้อมเขียนข้อความซึ้งระบุว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากๆ และครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งที่เราจะจับมือแล้วผ่านมันไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่อยู่ข้างๆพ่อเสมอนะ Together Forever ปลอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พ่อพ่อนะคะ ทุกอย่างราบรื่นดีคุณหมอเก่งมากๆ ตอนนี้พ่อพ่อกำลังพักฟื้นเพื่อให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม เตรียมต้อนรับเบบีในท้องที่กำลังจะออกมาเจอกันอีก4 เดือนข้างหน้าเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อด้วยนะคะ